สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการ POLICE Talk นะคะทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า POLICETV ค่ะ เรื่องของความมั่นใจในการทำงานของตำรวจนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะโดยเฉพาะความมั่นใจในการใช้อาวุธปืนนะคะอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะเรื่องนี้จึงจำเป็นจะต้องมีการทดสอบการยิงปืนนะคะเป็นระยะระยะเพื่อให้ตำรวจเองนั้นเกิดความมั่นใจและนำไปสู่ความมั่นใจ ว่าจะคุ้มครองความปลอดภัยกับประชาชนด้วยนะคะและวันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาพูดคุยนะคะกับท่านที่ทำหน้าที่ในการฝึกอบรมนะคะเรียกว่าเป็นครูนะคะในการฝึกทดสอบการยิงปืนนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะท่านก็คือพลตำรวจตรีภาสกรสถิตยุทธการค่ะท่านเป็นอดีตรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล7นะคะปัจจุบันนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็หลายๆท่านนะคะก็อาจจะเรียกท่านนะคะว่าพี่อุ้มบ้างครูอุ้มบ้างนะรองอุ้มผู้การอุ้มก็แล้วแต่นะเพราะว่าเห็นบอกว่าพี่เองก็เป็นครูนะที่สอนอบรมเรื่องการ
ครับ ครับ
ยิงปืนเนี่ยมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับสอนเรื่องนี้มา ตั้งแต่จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ค่ะ
สอนให้กับตชดสอนอะไรพวกนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ เข้าไปสอนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสารวัตรอยู่ในนั้น
ค่ะ อืม
หลายปีอยู่ครับแล้วก็ออกมาก็
ค่ะ
สอนไปเรื่อยสอนต่อ
ค่ะค่ะพูดถึงตำรวจกับการใช้อาวุธปืนเนี่ย ถือว่าเป็นของคู่กันแต่ว่าการใช้เนี่ยต้องใช้ให้ถูกต้อง
ครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับ
นะ ตามกฎหมายด้วยแล้วก็ทำยังไงที่จะให้เกิดความปลอดภัยทั้งต่อตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นนะที่ไม่ใช่คนร้าย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
หรือแม้แต่การจะยิงคนร้ายก็ต้องมีหลักเกณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้ทราบว่าความจำเป็นของการที่ต้องมีการทดสอบเนี่ยมีความสำคัญกับตำรวจไม่น้อยเลย
ใช่ครับเพราะว่าการทดสอบเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตำรวจเนี่ยมีความคุ้นเคย มีทักษะมากน้อยแค่ไหนกับการใช้อาวุธปืน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเราจะได้แก้ไข อย่างเช่นปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านเห็นว่าเอ้ยปืนมันเก่าแล้ว
ค่ะ
นะครับท่านก็เลย ดูปืนใหม่มา
ค่ะ
แล้วก็เอามอบให้กับหน่วยตำรวจเอามาใช้
ค่ะ
นะครับในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ค่ะ
ก็ดีหรือว่าหน่วย ตามโรงพักก็ดี
ค่ะ
ครับก็ ได้แจกจ่ายปืนบางส่วนลงไป
อืม
นะครับ 2-3 ปีนี้ ซื้อปืนค่อนข้างจะเยอะมากเพื่อที่จะให้กับตำรวจเอาไว้ใช้เป็นปืนที่ค่อนข้างทันสมัย
ค่ะ อ๋อปืนเก่ากับปืนใหม่เนี่ยมันต่างกันยังไงคะประสิทธิภาพในการใช้งาน
ครับ ปืนเก่ากับปืนใหม่เนี่ยความแม่นยำมันก็แตกต่างกันเยอะ
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่น ปืน M16 รุ่นเก่าเนี่ยมันเป็น 12 นิ้วรอบ มันใช้กระสุน รุ่นเก่า
ค่ะ
แต่พอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็น 7 นิ้วรอบ
ค่ะ
ลำกล้องสั้นกว่า คล่องตัวกว่า สะดวกกว่า
ค่ะ
แล้วก็กระสุนปืนเนี่ยค่อนข้างจะมีความเร็ว นะครับแล้วก็ทันสมัยแล้วก็เป็น
อืม
อยู่ในข่ายของเครือข่ายของนาโต้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่าอยู่แล้ว
ครับ ต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ
แต่ว่าต้องฝึกใช้ให้เป็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับต้องฝึก
เรียกว่าถ้าเป็นตำรวจรุ่นเก่าที่ไม่เคยใช้ปืนรุ่นใหม่นี่พอมาจับแล้ว
ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า
จะยิงไม่ได้เลย
ก็ยิงไม่ทันนะครับมันก็ต้องมานั่งเล็งกันใหม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มองศูนย์หน้าผ่านรูศูนย์หลัง หรือล็อกบากศูนย์หลังอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะช้ากว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยในการเล็งในการยิงให้เร็วขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นปืนติดดอท นะครับ ติดกล้องอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
มันได้เพิ่มมากขึ้นดอทก็คือจุดแดง
ค่ะ
ครับผมครับ
อืมค่ะทีนี้เรื่องของการทดสอบการยิงปืนเนี่ยทราบว่าก็มีหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นตามลำดับเนี่ยนะคะอาจจะมีหลักสูตรของต่างประเทศที่เขาใช้กันอยู่แล้วก็หลักสูตรที่เราปรับปรุงขึ้นเอง
ครับ ครับ
มีอยู่กี่หลักสูตรยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้หลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ที่ผมเขียนไปเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน 6 หลักสูตรนะครับ
ค่ะ
มี 1 หลักสูตรเนี่ยจะเป็นของท่าน พลตำรวจเอกสมชายมิลินทางกูลนะครับ ท่านเขียนไว้แล้วก็ ใช้ฝึกตำรวจ
ค่ะ
เป็นหลัก อันนี้อันหนึ่ง อันที่2 Basic Combat นะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่องการ ทักษะของการใช้ปืนพกกึ่งอัตโนมัติ มันก็จะอยู่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
3 ปืนลูกซองนะครับ ปืนลูกซองตอนนี้เดิมเนี่ยแต่ก่อนเราใช้ปืนลูกซองปั๊ม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้ปืน กึ่งอัตโนมัติเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มันมีปืนลูกซองซึ่งเป็นปืนที่ใส่แมกกาซีน ก็เตรียมจะเอาเข้าอยู่ในระบบเพื่อให้ตำรวจได้เกิดความคล่องตัวในการใช้
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อันต่อมาก็จะเป็น ปืนเล็กสั้นต่อสู้ หรือปืนกลมือต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้ตำรวจมีทักษะในการใช้อาวุธปืนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือพลซุ่มยิงหรือ Marksmanship เนี่ยนะครับ
อืม
ให้กับ ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษเฉพาะนะครับเฉพาะว่าให้ทดสอบ
อืม ค่ะ
ว่าสามารถมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
สุดท้ายก็จะเป็นระบบ IDPA นะครับว่า IDPA เนี่ยมาจาก International นะครับ
ค่ะ
Defensive Pistol Association
ค่ะ
นะครับเป็นของ ทางสหรัฐอเมริกาทางยุโรปเขาก็เอามาเล่นกัน
ค่ะ
เราก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาเข้ามาจับ แต่เราไม่ได้เอามาจับแค่ปืน pistol หรือปืนพกอย่างเดียว
ค่ะ
เราเอาทั้งหมดที่ตำรวจมีใช้อยู่เอามาจับ อย่างเช่นปืนลูกซอง
ค่ะ
ปืนเล็กกลหรือปืนเล็กสั้น
ค่ะ
นะครับ mix กันแล้วก็รวมกันว่าจะใช้อย่างไร
อืม
เพราะว่าเราต้องการทดสอบว่าตำรวจเนี่ยมีความพร้อมในการใช้อาวุธปืนเนี่ย
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับ
ค่ะไม่ใช่พอถึงเวลาเกิดเหตุอ้าวนะใช้ไม่ทัน
ใช่ครับ
<laughs> นะคะ
ใช่ครับใช้ไม่ทัน
ค่ะเพราะฉะนั้นปืนก็มีหลายประเภทแต่ละประเภทก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมครับ
นะคะโดยปฏิบัติการพิเศษอาจจะมีปืนนะคะพิเศษนะคะมากกว่าเรียกว่าตำรวจโรงพักทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ทราบว่าเพิ่งมีการทดสอบนะเรื่องของการยิงปืนเนี่ยไปในหลักสูตร
ครับ
IDPA เมื่อไม่นานมานี้เอง
คือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรก
ค่ะ
ที่ผมเอาใส่เข้าไป
ค่ะ
นะครับซึ่งพยายามจะใส่เข้าไปหลายปีแล้วก็ไม่พร้อมไม่พร้อม คือคำว่าไม่พร้อมเนี่ยหมายความว่า ตำรวจไม่พร้อม
ค่ะ
บางคนยังไม่รู้จักบางคนยังนั่นอยู่เราก็เริ่มโปรโมทออกไป ในลักษณะที่เปิดการสอนหรือว่ายุยงให้ไปอบรม
ค่ะ
ไปเรียนไปแข่ง พอตอนนี้คนมากขึ้น นะครับเราก็เอามา เข้ามาอยู่ในระบบของเราเมื่อปีที่แล้วครับผมครับ
ค่ะ ก็คือปีที่แล้ว
ครับปีที่แล้ว
ก็มีการทดสอบครั้งแล้วแล้วก็ปีนี้
ครับ ครับ
ก็มีการทดสอบ
ครับ
เพิ่งจบไปนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะและตำรวจที่มาเข้าทดสอบ นะคะฝึกยิงปืนในหลักสูตร IDPA เนี่ยเป็นหน่วยไหนยังไงบ้างคะ
คือตำรวจทั่วประเทศเลยครับทั้งหมด36หน่วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ที่จะเข้ามาเป็นตัวหลักๆก็จะเป็นพวกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ นเรศวร261 ต่อต้านของอรินทราช
อืม อรินทราชค่ะ
หนุมาน
ค่ะ
แล้วก็ของ กองปราบอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ครับก็เข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะนั้นแล้วก็ตำรวจภูธรที่รักเกี่ยวกับเรื่องการยิงปืนเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้ามาภาคใต้ก็เข้ามาเยอะนะครับภาคใต้เพราะว่าเขาใช้ปืนพวกนี้เยอะ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเอาเข้ามาครับ
ค่ะ แล้วเป็นการสมัครใจมาหรือว่าจะต้องให้ตำรวจทุกนายเนี่ยนะต้องมาฝึก
อ๋อไม่ครับเราแจ้งเข้าไปว่า
ค่ะ
เราจะมีการแข่งขันนะระบบนี้ กฎกติกาเป็นอย่างนี้ใครพร้อมก็ส่งมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราครับ
แต่ละหน่วยก็ส่งตำรวจมา
เรายังไม่ได้บังคับ
ค่ะ
เจาะจงฟิก
ค่ะ
เต็มที่ว่าต้องมาแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็ เยอะที่สุดครับก็ปีนี้ปีที่แล้วเนี่ย180กว่าปีนี้200กว่า
200กว่านาย
220กว่านาย
อ๋อใช้เวลา
ครับ
ในการทดสอบนี่อ๋อ2
2วัน
วันก็จบ
2 วัน2วันก็จบแต่ว่าหมายความว่า
เออ
สุดท้ายนี่คือมืดเลยครับ มืดเลย
ยังไงคะ
คือปีนี้เนี่ยมันติดเรื่องโควิด
อ๋อใช่
ถูกใช่ไหมฮะเราก็เลยบีบคนเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
บีบระยะเวลาเข้ามามันก็เลยทำให้ต่างๆเนี่ยมันก็เลย
ค่ะ
กระชับขึ้นแต่
อืม
การทำงานเนี่ยมันยังเท่าเดิมอยู่
ค่ะ
มันก็ยิงกันถึงเกือบทุ่มหนึ่งฉายไฟส่องยิงกันสนุกเฮฮาครับ
โอ้ <laughs> เรียกว่าทั้งวันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับทั้งวันตั้งแต่เช้าตั้งแต่8 โมงเช้าครับถึงเย็น
อ๋อค่ะค่ะ
ถึงทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวท่านช่วยอธิบายเรื่องของการฝึกหน่อยว่าเรามีวิธีการฝึกยังไงบ้างนะคะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
คือผมเองเนี่ยผมเตรียมอย่างแรกเลยผมเตรียมสนาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับไป
ใช้สถานที่ที่ไหนคะ
ใช้สถานที่ที่จหอโรงเรียน ศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
3นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ วางแผนก่อนว่า ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาทั้งหมดกี่สถานีในการที่จะทำการทดสอบ
ค่ะ
อันนี้เรื่องที่หนึ่งแล้วก็วางแปลน ว่าแปลนนี้สนามนี้ใช้อะไรแปลนนี้สนามนี้ใช้อะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอวางแปลนเสร็จเราก็จะไล่เรื่องคนเรื่องกรรมการเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการอบรม
ค่ะ
นะครับมีการอบรมกรรมการมาก่อนว่ากรรมการเนี่ยจะเป็นใครอย่างไร
ค่ะ
นะครับ จำนวนกี่คนจะมีมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่เราจะไล่มาจะมีการทดแทนกันตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ครับถ้าคนนี้มาไม่ได้คนนี้ติดภารกิจก็จะมีอีกชุดหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมา
ค่ะ
อย่างนี้ตลอด
กรรมการนี่เป็นหมายถึงว่ามาอย่างไงคะมาให้คะแนนหรือให้มาตรวจ
มาตัดสินครับ
มาตัดสินก็คือในการทดสอบเนี่ยจะมีการแข่งขันกันด้วยอืม
มาตัดสินว่า ใช่ครับจะเชิงในการแข่งขันครับ
ค่ะ
แล้วก็กรรมการพวกนี้เนี่ยต้องผ่านการฝึกอบรมมาก่อน
ค่ะ
การฝึกอบรมเนี่ยจะต้องได้ ใบประกาศ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ใบประกาศก็จะมาเป็นกรรมการไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ากรรมการเนี่ยจะต้องแม่นกฎมากเพราะว่า เทคนิคต่างๆหรือการยิงปืนต่างๆเนี่ย มันต้องอยู่ในกฎ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มันมีรายละเอียดยังไงบ้างคะของการ ทดสอบหรือการแข่งเนี่ยคะว่ามันมีระยะยังไงบ้างระยะใกล้ระยะไกลหรือว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนบ้าง
อ๋อ เอาง่ายๆนะครับว่าถ้าปืน เราจะมีแผ่นเป้าเนี่ยเป็นแผ่นกระดาษ
ค่ะ
มีแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็มีเป้าเคลื่อนที่
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นเป้าแผ่นเหล็กเนี่ย ตามหลักตามกฎเนี่ยห้ามใกล้กว่า12หลา
อืม
นะครับเราก็มีพวกนี้
ค่ะ
แล้วเป้ากระดาษมีเป้ากระดาษมีเป้าเคลื่อนที่มีอะไรสนุกยิงสนุกครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเป็นไงคะส่วนใหญ่แล้วพอมาทดสอบแล้ว
ครับ
ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดไหมคะ
ก็ถามว่าตามเกณฑ์ไหม มันก็จะมีส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าตามเกณฑ์ดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามือใหม่ๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ยก็จะ มีติดขัดบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้แต่เราก็ถือว่าเฮ้ย
ค่ะ
คุณโดน DQ ไปแล้วนะ disqualify ไปแล้วเอาคุณยิงต่อไปยิงให้จบ คุณจะได้มีทักษะในการใช้อาวุธปืน
อืม
แต่ผมไม่คิดคะแนนคุณนะ
ค่ะ
โอเคไหมบางคนก็ชอบอย่างนี้ ครับแล้วปีหน้าบอกว่าขอแก้ตัวใหม่ ครับ
อืมค่ะพอทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยมีอะไรคะมีใบประกาศหรือว่ามีอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อ อีกไม่ น่าจะเดือนหน้าเนี่ยนะครับน่าจะเดือนหน้าเนี่ย
ค่ะ
ปลายเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีประชุมแล้วก็ปลายเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีการมอบเหรียญก่อนที่ท่านผบ.จะ เกษียณ
ค่ะ
ครับครับจะมีการมอบเหรียญมอบโล่รางวัลต่างๆให้
อืม อ๋อค่ะ
เป็นประจำทุกปีครับ
ค่ะอันนี้มีทั้งประเภทบุคคลแล้วก็ประเภททีมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มี ยิง4คนเอา3คนเอาคะแนนสูงสุด3คน
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มา3เอา3 ครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ดูแล้วเท่าที่ดูที่ทดสอบเนี่ยหน่วยไหนเรียกว่าโอ้โหปฏิบัติการเรียกว่าทดสอบนี่ได้คะแนน ดีเยี่ยมเลยคะ
ต้องเรียกว่าสูสีกันมากครับ
สูสีกันมากอะ
และอย่าง ภาค9นะครับ3 จังหวัดชายแดนภาค9เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รองผู้บัญชาการเนี่ยกับผู้บัญชาการเนี่ย
ค่ะ
ปั้นเด็ก
อา
สร้างเด็กขึ้นมาเพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องการต้องใช้อาวุธปืนพวกนี้เนี่ยในการที่จะ
ค่ะ
ป้องกันชีวิตเขา
ค่ะ
นะครับ อย่างหน่วย นเรศวรอรินทราชหนุมาน
ค่ะ
กองปราบปชก.อะไรพวกนี้นะฮะก็มาประเภท
ค่ะ
เต็มสูบเหมือนกันอย่างราชบุรีก็มาก็
ค่ะ ค่ะ
เต็มสูบ
อืม
สู้ไม่ถอยเหมือนกัน
ค่ะเรียกว่าก่อนจะมาเข้าการทดสอบนี่ก็จะต้องฝึกซ้อมมาก่อนแล้วหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับก็ต้องศึกษาว่า ปีนี้ รองอุ้มเนี่ยหรือผู้การอุ้มเนี่ยจะวางเกณฑ์มาตรฐานยังไง
ค่ะ ค่ะ
จะวางสนามยังไงจะ
ค่ะ
พยายามเจาะ
อื
<laughs> เจาะก่อน
ม <chuckles> ค่ะ
เจาะก่อนตลอด
เขาบ่นกันไหมคะว่าโอ้โฮ ยากจังเขี้ยวจังหรือว่ายังไงคะหรือปีนี้เป็นยังไง
บ่นครับบ่นเพราะว่าถ้าผมจัดเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมยิงเหล็กหมดเลย
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วยิงเหล็กหมดเลยแล้วก็บางคนยอมแพ้เลยว่า
ค่ะ
ยิงเหล็กแล้วไม่เข้า ยิงเหล็กแล้วไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าไม่เอาเว้ย ปีนี้ขอให้สนุกสนุกแล้วกันเอาเป้ากระดาษมาใส่
ค่ะ
แล้วก็เอาเป้าเหล็กมาใส่บ้างบางส่วนเกี่ยวยิงกับลูกซอง
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าเคลื่อนที่ก็มีสนามที่ยาก หนึ่งสนาม
ค่ะ
ค่อนข้างยากซึ่งอย่างเป้าเคลื่อนที่วิ่งเข้ามาหาเราเงี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างยากว่าเราจะตัดสินใจยังไง
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยนะคะหรือเวลาเกิดเหตุการณ์จริงขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คนร้ายบางทีก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆถ้ายิงใช่ไหมคะมันก็จะมีการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกยิงกับเป้าเคลื่อนที่นี่เป็นสิ่งที่จำเป็น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นมากครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ เป้าเคลื่อนที่เนี่ยตอนนี้ของเราเนี่ยมีน้อยค่อนข้างน้อย
ค่ะค่ะ
เรามีแต่เป้าพลิกพลิกไปพลิกมา
อืม
ตอนนี้ก็พยายามจะขอผู้บังคับบัญชาว่า เอาเป้าเคลื่อนที่เนี่ยเอาใส่เข้ามา
ค่ะ
เพื่อที่ให้ตำรวจมีการฝึกซ้อมมากเพิ่มมากขึ้น
ค่ะนะคะก็ฝึกผ่านพ้นไป200กว่านายด้วยกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของตำรวจที่ไม่ใช่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะอย่างเช่นตำรวจโรงพักอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องทดสอบด้วยไหมคะ
คือจริงๆถ้าตามหลักเนี่ยนะครับตามหลักเนี่ยเราจะให้ทางหน่วยต้นสังกัดเนี่ย
ค่ะ
ทดสอบเขาก่อน
ค่ะ
นะครับเรามีงบประมาณของตลเนี่ยลงไปให้ในการทดสอบ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลขึ้นมาดำเนินการ
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะแต่ว่า
ก็จะมีอย่างนี้ทุกปี
มีทุกปี
ยังมีทุกหน่วยครับผมครับ
ค่ะอันนี้เพื่อความอะไรนะมั่นใจนะคะในส่วนของ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะคะที่จะต้องใช้อาวุธปืนแล้วก็ในส่วนของประชาชนด้วยนะคะที่เวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมั่นใจนะคะในการทำงานของตำรวจด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะไม่ใช่เวลาเกิดเหตุขึ้นมาจริงมีเหตุการณ์อุกอาจเนี่ยเกิดมีการยิงปะทะกับคนร้าย แล้วตำรวจก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปก็มีใช่ไหมคะในขณะที่คนร้ายเอง
ครับ ครับใช่ครับ
ก็บางครั้งก็ถูกวิสามัญฆาตกรรมเหมือนกันนะแต่ว่า
ครับ ต้องยึดกฎหมายเป็นหลักครับแล้วก็
ค่ะ
ยึดแผ
ค่ะ
นต่างๆของตลที่กำหนดแล้วสั่งการลงมาว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้นี้ ต้องใช้แผนอะไร
ค่ะ
แบบนี้
อืม
นะครับแล้วมีการทบทวนกันอยู่
ค่ะอย่างที่เราได้ยินในข่าวนะมันจะมีชื่อแผนอะไรต่างๆใช่ไหมคะซึ่งแต่ละแผนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าแผนนี้ใช้กำลัง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่นายหน่วยไหนยังไงจะมียุทธวิธีอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบความลับของทางตำรวจ
ครับ
นะคะ
ก็ในการฝึกครั้งนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายของท่านผบ.ตร.ในการที่จะเอาหลักสูตรใหม่ๆเนี่ยเข้าไปทดแทนหลักสูตรเก่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้โลกมันก้าวไปแล้ว
ค่ะ
นะครับท่านก็เลยมองในตัวนี้แล้วก็เรียกไปแล้วก็สั่งการ
อืม
ผมก็จะเป็นมือเขียนมือดำเนินการให้ในส่วนนี้แล้วก็ปรึกษากับผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
ในการดำเนินการ
ค่ะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าท่านผบตรเองก็ให้ความสำคัญกับเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธอะไรต่างๆที่ทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
ก็สังเกตว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะปฏิบัติการได้นะคะอย่างทันท่วงที
ครับ ครับ
อืม
ท่านโตมาจากสายปฏิบัติการอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านจะมอง เห็น หน่วยปฏิบัติการเนี่ยเป็นหน่วยที่จะช่วยประชาชนได้มากที่สุดและเร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับในตัวนี้
อืม
นะครับนอกเหนือจากพนักงานสอบสวนนอกเหนือจากงานอื่นๆของตำรวจทั่วๆไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียกว่าก็ต้องมีเขี้ยวเล็บให้กับตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ในการทำงาน
ก็เรียกว่าได้เสริมปีนี้เนี่ย2-3 ปีมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านผบ.ตร.เนี่ยได้เสริมเขี้ยวเล็บให้กับตำรวจเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรในการที่จะ
อืม
ต่อสู้กับคนร้ายซึ่งคนร้ายก็มีอาวุธเพิ่มร้ายแรงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ คนร้ายก็พัฒนา
พัฒนาตามไปด้วยครับใช่ครับ
นะเรื่องอาวุธตามไปด้วยนะคะ ค่ะ
ครับ
และเดี๋ยวนี้บางทีเราก็จะเห็นว่า อาวุธปืนเนี่ยมันก็มีช่องทางที่สามารถที่จะเอามาใช้ได้
ใช่ครับ
นะอย่างผิดกฎหมายมันก็มีช่องทางอยู่ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่บางครั้งเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตำรวจเองเนี่ยหลักเกณฑ์ในการที่จะพกอาวุธปืนมันก็มีหลักเกณฑ์ใช่ไหมในส่วนของตำรวจเองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตำรวจก็มีหลักเกณฑ์ในการที่จะพกพาอาวุธปืน
ค่ะ
อย่างในพื้นที่ก็ต้องขออนุมัติใครขออนุมัติผู้บังคับการ
ค่ะ
ในการออกไปสืบหาข่าวหรือในการใช้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากไปถึงเจ้าที่ตำรวจนะคะที่จะต้องมีอำนาจในการเรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะหรือเมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะกับการใช้ปืนเนี่ยค่ะ
ครับครับ ครับคือ การใช้ปืนเนี่ยผม เน้นย้ำเรื่องทักษะพื้นฐานการใช้อาวุธปืน
ค่ะ
แล้วก็ศึกษา การใช้อาวุธปืนเนี่ยให้เกิดความคุ้นเคยกับตัวเราให้มากที่สุด นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปหยิบฉวยจากตรงไหนมาได้ในการที่จะ
ค่ะ
ทำงาน หรือว่าเราจะใช้ปืนพกของเราในการทำงานเนี่ย กระสุนพร้อมไหมปืนพร้อมไหม
ค่ะ
ทักษะในการใช้อาวุธปืนเนี่ยพร้อมไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อกฎหมายที่ต้องอยู่ในหัวเนี่ย
อืม
เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนเนี่ย แม่นแค่ไหน
อันนี้ต้องแม่นเลยใช่ไหมคะ
ต้องแม่นครับ
ต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย
ใช่ครับแม่นไปตามกฎหมายครับครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะนอกจากเรื่องของทักษะนะคะในการใช้อาวุธปืน
ครับ
อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพแล้ว
ครับ
ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทำผิดกฎหมายไปหรือว่าตัดสินใจพลาดไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็มีผลถึงหน้าที่การงาน
ใช่ครับ
โดนสอบตามมา
ถึงตั้งใจทำงานจริงแต่ว่า
ค่ะ
ไม่สอดคล้อง
ค่ะ
นะครับไม่สอดคล้องกับตัวกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อืม
นะครับกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยให้ปืน มอบปืน M16 M4 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลงไปใหม่ ก็อยากจะให้ทางผู้กำกับชาเนี่ยต้นสังกัดเนี่ย ช่วย ตรวจสอบแล้วก็ทำการฝึกฝนให้
อืม
เขาให้มากขึ้น
ค่ะ
ในการใช้อาวุธเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ เรานั่นมานาน เราไม่ค่อยได้ใช้มานาน ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างอาวุธปืนเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการ เรียกว่าใช้อย่างต่อเนื่องไหมคะหรือว่าถ้าไม่ใช้นานๆมันจะมีผลอย่างไรไหมคะ
ก็ ควรจะซ้อมซักซ้อมบ่อยๆในการทำงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับควรซักซ้อมบ่อยๆอย่างผมเองผมจะเกษียณอยู่แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็ยังซ้อมอยู่เลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเรียกว่าปืนคือชีวิตนะครับในการใช้ทำงาน
ค่ะ
ไม่ว่ากระทั่งออกไปสอนเราก็ต้องสอนให้เกิดความปลอดภัยให้ถูกต้อง
ค่ะ
ครับครับผม
นะเพราะฉะนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็
จริงเหรอ
การที่จะไปซ้อมก็ต้องไปซ้อมในสถานที่ที่มันเหมาะสมด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับไม่ใช่ยิงใน
<chuckles>
ป่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็พยายามเข้าสนามยิงปืนซะครับ
ค่ะ
มันจะได้ปลอดภัยแล้วก็ถูกต้อง ไม่ใช่ยิงปืนในที่สาธารณะ
อืม
อันไม่มีเหตุอันควรอะไรเงี้ยมันก็ผิดกฎหมายอีก
<chuckles> ค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าตามงานเทศกาลก็ผิดกฎหมายอีกเหมือนกัน
ค่ะ อา
ครับก็ต้องขอให้ระมัดระวังในตรงนี้ด้วยครับผม
ค่ะเรียกว่าตำรวจก็อย่าทำผิดซะเอง
ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนที่ได้มาหรือลูกกระสุนต่างๆเนี่ยมันมีสนนราคา
ครับผม
<chuckles> ใช่ไหมคะ
อ๋อครับใช่ครับ
แต่ละนัดที่ยิงไปเนี่ยมันต้อง โดนเป้าจริงๆอะนะคะ
ใช่ครับต้องให้คุ้มค่ากับที่หลวงได้เสียงบประมาณตัวนี้ออกไป
ต้องให้คุ้มค่า ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการทดสอบนะคะเป็นประจำแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณใช่ไหมคะในแต่ละปี
ครับผม ครับ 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 ใช่ครับ
แต่ถ้าผ่านการทดสอบไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่ท่านบอกว่าต้นสังกัดใช่ไหมคะผู้บังคับบัญชา
ครับ ครับ
ก็จะต้องให้มีการ ทดสอบ
ทบทวนทดสอบและทบทวนครับครับผม
ทบทวน นะคะ
อยู่ตลอดเวลา ครับอันนี้ต้องขอฝากไปด้วย
อืม
ก่อนที่ผมจะเกษียณก็ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยว่า
ค่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะมีการทดสอบหรือทักษะ ของตำรวจในการใช้อาวุธปืน นะครับ
ค่ะ
จะยิงแห้งหรือว่าจะออกมาทำความสะอาดอะไรบ้างอะไรก็ยังดีกว่าที่จะเก็บไว้นอนคลัง
อืม
ครับครับผมมี
ค่ะ
คงจะมีแค่นี้
ค่ะนะคะอาวุธปืนก็เป็นอาวุธที่ร้ายแรงนะคะก็ถ้าอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเรียกว่าอาวุธปืนตรงนี้ก็ต้องใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะคะในการที่จะไปจับกุมคนร้ายนะคะแต่ก็มีหลักเกณฑ์ทั้งเรื่องของการใช้ปืนนะคะการพกพาปืนนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไปถึงประชาชนนะคะที่ติดตามดูการทำงานของ
ก็
ตำรวจในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็ ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวตำรวจ นะครับ มีความ อย่างแรกก็ต้องตำรวจก่อนเชื่อมั่นศรัทธานะครับ กับตัวของเราเองก่อน
ค่ะ
กับผู้กำกับก่อนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับประชาชนว่าสามารถปกป้องคุ้มครองเขาได้ นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะมีแค่นี้ครับขอฝากไว้ก่อนเกษียณ ครับ
<chuckles> ค่ะปีนี้ท่านก็เกษียณแล้ว
ในตรงนี้ ครับครับผม
นะคะหลังจากที่เรียกว่าเป็นคุณครูมาตลอด
ครับ
ทั้งชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะวางแผนใกล้เกษียณไว้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ คงไปสอนยิงปืนเหมือนเดิม ครับก็คงไม่มีอะไรก็คงต่อยิงปืนเหมือนเดิมครับ
นะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้ความสามารถนะคะที่เราได้ทำมาตลอดทั้งชีวิตนะคะในการรับราชการตำรวจนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะครูอุ้มนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะพลตำรวจตรีภาสกรสถิตยุทธการนะคะปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะขอบพระคุณค่ะ และนี่คือรายการ POLICE Talk นะคะคุณผู้ชมอยากจะให้เราไปพูดคุยนะคะกับใครอย่างไรก็แจ้งกันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะทุกท่านสามารถติดตามได้ทางช่องทางของ POLICETV นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ทาง YouTube นะคะติดตามข้อมูลข่าวสารทางเพจ Facebook สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยวันนี้ดิฉันสุภรัตน์นาคบุญนำพร้อมกับท่านลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ